ครับสวัสดีครับอยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์ครับวันนี้ผมซิมี่เมนูครับผมแกงปลาดุกใส่น้ำปลาร้าครับผมหรือว่าแกงปลาดุกข้าวนี่แหละใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆครับผมเครื่องห้องผมอย่างหลายอย่างครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผมหอมมะแดงเบิ่งครับผมหอมมะแดงปอกใส่ทั้งน้อยครับผมแล้วก็นี่ฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์ด้วยครับผม น้ำเดือดแล้วครับผมเอาใส่เลยครับผมหอมหัวแดง ครับผมข่าครับผมใบมะกรูด ครับผมแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมหัวแดงกระเทียมใส่น้ำสักหน่อยครับ นี่ครับผมน้ำกระเดียดสักหน่อยเดี๋ยวผมจะใบมะกรูดใส่อีกครับ ใส่ใบมะกรูดอีกหน่อย ปลาดุกโลนึงครับผมปลาดุก1 โลครับตากล้องดูหน่อยนี่คือปลาดุกครับผมเจ้าขาไม่ให้เลยโลนึงเพราะว่ากินหลายคนครับ 4-5 คนนะครับ ใส่เครื่องก็ประมาณนี้แหละใส่เครื่องหลายๆผมสิเน้นเครื่องเลยครับ ครับผมน้ำเดือดแล้วครับผมใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยปลาดุกโลนึงครับ ปุ๊บใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะครับ รอมันเดือดอีกทีนึงครับผม เครื่องมันจะหอมครับหักผักชีใส่น้ำครับผมมันหอม ครับผักปลูกเองครับผม <laughs> แต่ว่าก็เหี่ยวตายอยู่แต่ว่าก็พอใส่ได้ดอกผักหอมสักหน่อย น้ำเดือดแล้วครับผม ฟองปลาร้าก็ไม่ค่อยมีปานใดครับ เอาก็ใส่นี่เลย ใส่ ปลาเลยครับผม ปลาโลหนึ่ง
เออมื้ออื่นไปอยู่ในจุดเก็บของแล้วก็อยู่พุ่นเลยนะครับ เก็บของแล้วอยู่พุ่นเลย
ครับผมใส่เลยปลาดุก โลหนึ่งครับ ตัวหลายๆหน่อย นะครับขาดไม่ได้อายิมปะโตครับห้วยเลยครับผม แต่ถ้าสิมักหน่อยมักหลาย ครับผมนี่ครับสีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับผม แกงใส่นี่ครับผมเครื่องหลายๆครับ โซฟา ครับฟองครับผมก็ตักออกจังหน่อยครับผม เริ่มเปลี่ยนแล้วครับผมหม้อใหญ่ครับผมหม้อกระทะไฟฟ้าหม้อไม่ใหญ่ดอกตะวันปลาโลนึงครับ ว้าว ปลาหยอดจังหน่อยครับผม กะทิโซฟาล่ะครับ ครับผมโอ้ยเด็กปิดนี่อายฮ้อนๆครับผม ตักก็ได้บาทนะครับ ว้าว ให้คุณครู่ครับ เมียข่อยดี ว้าว ลูกตัวใหญ่ครับ ครับด้วยผักน้อยครับ ผักชีเฮา หอมครับ พริกป่นครับผม ใส่หน่อย ครับ ให้ซิมมือก่อน ให้หลานซิมเบิ่งผ่านบ่น้อมื้อนี้
ครับ ซิมก่อนเด้อครับเด้อ
ซิมเลยครับ ฝีมือพี่หลวง โอ้ คือเน้นตอนปลาได้ปะ เพิ่นเด้อ
แซ่บครับ
โอ้ย เว้าดี
ๆ ดีนะครับ
ผ่านบ่
สุดยอดครับ รสชาติเนื้อก็บ่คาวครับ
โบ้ว่ะ พูดนะ มีแฮงเด้
มีแฮงครับ
ใส่น้ำข่าน้ำขิงหลายๆ นี่ โควิดนี่บ่ได้ใกล้แล้ว
เครื่องปรุงก็สุดยอด ครบเครื่องครับ
โบ้ย มันย่องกิน ผ่านเล่นมา
ครับ
เดี๋ยวทิดป่อนซิมมึงกันนะบัดนี้ มาคือบ่สดน้ำน้ำเนี่ย โอ้ สวัสดีแต่งตัวแล้วครับผม ส่งเขา เนี่ย บ่ข้าวเนาะ แต่ว่าก็แซ่บ เนื้อหวานดีอยู่ นี่ครับผม ตัวนี้ครับ ตัวว่า ตำบักหุ่งพร้อม ปลาดุกพร้อม แต่ก็จะเป็น โอ้ หวานบ่ แซ่บบ่ตัวเอง ก้อย
แซ่บอยู่
ผ่านอยู่บ่ โอ้ย แซ่บอยู่ แซ่บๆ เด้อครับเด้อ กินข้าวกันเด้อครับ บัดนี้เด้อครับเด้อ